เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในmap Tower Unite ใช่ปะกัส
Star Tower Defense
ลืม อันนี้ตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตี 1แล้วนะครับ มาอัดกับกัดช้าไปหน่อยเพราะว่าเราแยกย้ายกันไปเล่นเกม <laughs> เอาละวันนี้ผมลองสังเกตดีเลเวลผมนี่ 69 แล้วนะครับ อย่างรวดเร็วเลย 3 วันเอง <laughs> บอกว่ามาขนาดนี้ได้ยังไงนี่เลยคนข้างๆเลยกัดกัดเอาไปฟาร์มให้ผมนั่นเองนะครับ กัดนี่ใช้เวลาประมาณ 3 วันเลยเหรอ แล้วตัวกัดนี่มันใช้เวลานานจังอะ124อะ
สองวันพี่ ผมไม่ได้ฟาร์มเวลเลยพี่
แต่พี่ว่ากัดไปเล่น map อื่นด้วยแหละ map นี้ไม่ได้เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นไงเอาละตัวของผมวันนี้เซตวันนี้ก็มีมาดาระนะครับ แล้วก็เจนอสบูมาแล้วก็ลุงหนวดเนี่ยที่คอยหาตังค์ให้เราใช่ปะ
เอ้ยลุงหนวดหัวส้มหรือหัวอะไรพี่
หัวส้มหัวส้ม
อ๋อนั่นหาตังค์
กัดให้พี่เอาตัวนี้มาใช่ไหมแล้วก็โคนันนะครับจากนารูโตะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยใครก็ไม่รู้เหมือนกัน555เลยกัดมันเอาไว้ทำอะไรตัวเนี้ย
อันนั้นก็เป็นตัว damage เหมือนกันพี่ผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันมาจากไฟริเทลเนี่ย
6 ดาว 6ดาวด้วยนะ มันชื่อแบบปลอมๆ ชื่อว่าโอเลนเฮด <laughs> ไอหัวส้มแต่จริงๆไม่ได้ชื่อนี้นะครับอาจจะชื่ออะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยตอนนี้คือมาดาระแต่มาดาระเนี่ยกัดเป็นคนให้ผมมาใช่ปะกัดให้พี่ใช่ไหม
หัวส้ม ใช่พี่ผมยังเหลืออีกสามตัวเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้เปิด ตัวนี้ไม่ได้เปิดได้แต่กัดให้มานั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นโหมดไร้จุดจบกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งกัดไปหาปีกมาให้ผมแล้วเราจะไม่เดินไปเราจะบินไป <laughs> โคตรเท่เลยว่ะกัดขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอจากรอบที่แล้วนะครับแหมมีคนบ่นกันมาอย่างมากมายผมอยากเล่นนะแบบเนี้ยแต่แหมหลายคนบ่นมาซ้ำไม่ทำเอาไม่อยากเล่นเลยจริงๆที่กัดบอกพี่กัดไม่ยอมบอกพี่ไงพี่เลยโดนคนเขาว่าเนี่ย
มันวางแล้วขายไม่ได้พี่ตัว
ส่วนใหญ่นะครับที่ว่ากันมาเอ้ยไม่เชิงว่าหรอกก็เหมือนประมาณเขาบอกกันแหละประมาณว่าขัดใจนะครับกับการวางเขาเรียกว่าตัวสร้างเงินใช่ไหมตัวปั๊มเงินอ่ะขัดใจกับการตัวปั๊มเงินก็ต้องบอกนะครับว่าเล่นครั้งแรกจริงๆแล้วก็กัดก็บอกว่ามันก็วางๆไปเถอะจริงๆคลิปนั้นคือเรารีวิวเอเลนเนาะเราไม่ได้แบบ
ใช่ ใช่
มาเล่นจริงจังอ่ะคือมารีวิวเอเลนล้วนๆเลยก็เลยวางตรงไหนก็ได้ หงุดหงิดกันทำไมเนี่ยกัดจริงๆตัวตังมันควรจะวางตรงไหนไหนบอกพี่สิคนจะได้ไม่มาแบบขัดหูขัดตาพี่อีกเวลาวาง
เอา วางแต่แถวนี้พี่ให้มันไม่บังทางคนวางอะพี่
อ๋อมันจะได้ไม่บังทางกันเหรอต้องแอบไว้อะเหรอ
ใช่พี่
งั้นเราวางเลยไหมอันนี้เราต้องวางก่อนเลยปะ
วางวางเลยพี่วางเลย
เราต้องค่อยๆเล่นนะครับเอาจริงๆสำหรับคนที่อยากจะบอกอะไรผมอะพิมพ์บอกไปด้านล่างได้เลยนะว่าแบบพี่ตัวเงินเนี่ยมันวางตรงนี้มันควรจะวางตรงนี้เพราะอะไรเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย วางบูมาแล้วกันโอเคบูมาแอบอยู่นี่นะเดี๋ยววางตรงนู้นเดี๋ยวคนบ่นนี่ <laughs> แต่กัดก็ยังบอกนะครับว่าขัดใจอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรก็เราก็ต้องเรียนรู้กันไปใช่ไหมเกมเพิ่งหัดเล่นจะไม่เรียนรู้มันจะเล่นได้ยังไงอะจริงๆควรจะบอกกันนะครับว่ามันควรไว้ทำอะไรตรงไหนเนี่ยจะชอบมากเลยจะดีมากเลยถ้าตรงไหนขัดใจพิมพ์บอกไว้เลยนะครับว่าผมทำอะไรผิดบอกไว้เลยมันควรทำยังไงผมจะได้เรียนรู้ไปด้วยไงกัดเมื่อไหร่เราจะเริ่มวางสักทีมันเริ่มมาถึงตรงนี้กันแล้วเนี่ย
รออีกเว็บหนึ่งพี่
wave 3เหรอนี่ไง wave 3แล้วเจนอสก่อนเลยดีไหมเนี่ยพี่วางคู่เลยแล้วกันกัดพี่วางด้วยโหทำไมตัวกัดมันยิงไกลจังวะ
แต่เช่นออฟที่ผมใส่อยู่เนี่ยพี่มันคือออฟไฟ
โอ้ตัวกัดยิงโคตรไกลพี่วางตรงนี้แล้วกันเป็นมุมน่าจะได้อยู่เจนอสจัดการมัน เจนอตจัดการมันอยากได้มาดาระจังเลยอะอ๋อของกัสเป็นออฟไฟเหรอเออนี่ไงจริงด้วย
เพราะไฟมันคือการวาง damage เริ่มต้นนะพี่บวกอีก100%
และไอ้ลุง555นี่ทำอะไรได้วะพี่ขอลองวางหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ได้ใช่ไหม เอ้ย โคตรแรงค่าวางตอนแรกแค่1,300เองโอ้ยมันไม่ได้แบบวางทีเป็นล้านอะเนาะ ทำไมพี่แซะเก่งจังวะ
พี่ต้องรอดูนะมาดาระไอ้ตัวนี้ก็ damage แรงตัวนี้ก็ damage แรงอยู่นะพี่
เอาโคนัน เอาโคนัน เอาเหรอเอาโคนันอุ้ยโคนันเป็น skill กว้างเหรอเนี่ยงั้นโคนันวางใกล้ๆหน่อยแล้วกันปกติก็ต้องวางใกล้เลยป่ะหรือว่าต้องวางไกลๆก่อนอะ
วางแถวๆนี้พี่มาดองกัน
อ๋อมาดองกันตรงนี้เหรอแล้วรอทีเดียวใช่ไหม
ใช่ เพราะคนนั้นมันก็ไกลอยู่พี่มันยิง
โคนันมันโจมตีระยะไกลอยู่นะโอเคเอาสักตรงนี้แล้วกันครับถือว่าโดนรอบนี้โดนหมดเลยเฮ้ยล็อกลีวิ่งมาโอ้ยไททันมาแล้วเฮ้ยใกล้ได้มาดาระแล้วมาดาระนี่โจมตีระยะไกลอยู่ปะลองหน่อยอุ้ย
ไกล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 
โอ้ยเปิดมาก็ไกลเลยนะไกลไกลแสดงว่าโจมตีเป็นตัวโจมตีระยะไกลนะครับ
พี่อย่าลืมอัพบูมาด้วยนะพี่ไม่งั้นไม่มีตังค์อัพมาดาระ
เออว่ะ บูมา
ช่วงนี้อัพแต่ตัวตังไปก่อนนะพี่เพราะพวกนี้ยังเลือดน้อยอยู่เนี่ยพี่
อัพ คือต้องปั๊มตังก่อนใช่ไหมปั๊มตัวปั๊มตังก่อน
ใช่พี่แล้วค่อยวางตัวทีหลังวางตัวกันสักตัวหนึ่งที่มัน damage เยอะๆที่อยู่ได้ยาวๆอย่างเช่นตัวเนี้ย
แล้วเราก็ฟาร์มเขาเรียกว่าเอาไปให้กับตัวเงินเราก่อนใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วเราค่อยเอามาซื้อตัวหลักแบบนี้
ใช่พี่อย่างนี้เลย
เนี่ยแหละการ์ดพี่ต้องการแบบนี้ <laughs> สอนดิสอนมือใหม่ มาพิมพ์แซะทำไมแล้วโอเคฟาร์มก่อนแล้วกันแต่ผมดีใจนะมีคนอยากให้เล่นแบบนี้เยอะมากเลยอ่ะกัสก็บอกว่ามีคนอยากให้เล่นแบบนี้เยอะมากเลยใช่ไหม
อย่างเช่น ใช่พี่
ก็อยากจะเข้ามาเล่นอยู่แหละนะครับก็สอนกันนะครับเป็นมือใหม่ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจไปด้วยนะครับผมก็มีกัสเนี่ยแหละที่ช่วย <laughs> เอารหัสผมไปฟาร์มมาให้เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นพวกฟาร์มอย่างนี้จริงๆก็เลยให้กัสไปฟาร์มมาให้แล้วก็มาเล่นกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม
พี่โยดูอะไรนี่สิ
ฮะ
กลางอาณาเขต
อะไรเหรอ ไหนวะ อุ้ย โคตรเท่ ตัวอะไรอ่ะไอ้นี่เหรอโกโจ
ใช่มันเป็นตัว
ซาโตรุโอ
เป็นตัวหยุด้ เป็นตัวหยุดเวลาพี่
เท่จัดอ๋อตัวละครตัวอื่นมันก็จะหยุดเวลาไว้เหรออ๋อไอตัวแบบนี้ใช่ไหมที่ทำให้อยู่ใน
ใช่
wave ได้นานๆ <laughs> หยุดเวลาเอาไว้นี่เอง
ที่เขาจะใช้กันก็มีตัวจากเรื่องโจโจ้กับดีโอนั่นแหละพี่
หยุดเวลาเพื่อจะได้อยู่ใน
ดีโอ
wave ได้นานๆใช่ไหมเอามาจากไหนอาการเปิดได้เหรอ
เอาโกโจสองตัวสุ่มหาโกโจสองตัวพี่ แล้วไปเล่นด่านมหาเวทเพื่อหาตัวมาครับ
โคตรเท่เลยอะแล้วลงมาไม่ปิดตาด้วยนะเปิดเลย
ปิดตาอยู่ห้าดาวพี่
เอาละตอนนี้บูมาของผมเหลืออีก2ช่องนะครับตอนนี้ยังแทบไม่ได้ลงอะไรเลยนะตอนนี้ในสนามของเรามีโกโจนะครับแล้วก็โคนันแล้วก็ใครเนี่ยไอ้ลุงหัวส้มเนี่ยนะครับตัวของผมที่กัดหามาไม่รู้ชื่อว่าอะไรแล้วก็อีจิโกะครับคอยยืนขวางเลยของกัดนะครับแล้วก็ตัวนี้อีก2ตัวตัวนี้มันชื่ออะไรวะตัวธนูของกัดอะพี่ก็ลืมเหมือนกันจากบีดเนี่ยแล้วก็เจนอตนะครับตอนนี้เราลงอยู่ประมาณนี้ยังไม่ได้ลงอะไรมากมายเพราะว่าเอาตังไปอัพเนี่ยบูมาเอาอัพตัวเงินก่อนนะครับอย่างที่กัดบอกเหมือนตอนนี้กัดกำลังสอนผมอยู่นะครับไม่ให้ผมโดนแซะในคอมเมนต์
พี่
<laughs> อย่าแซะกันเลยนะพิมพ์บอกกันดีๆผมก็รับฟังนะครับผมที่เหลือครั้งเดียวเองโอ้
แต่ผมอัพตามทั้งสองตัวนะ
เอาละครั้งสุดท้าย 80,000 แล้วทำไมกัดอัพเต็มเร็วจังอะ
ผมวางสองตัวพร้อมกันแล้วอัพช่วยกันหน่อยพี่
อ๋อพี่วางอีกตัวหนึ่งช้าไปใช่ไหมไม่เป็นไร ถือว่าเรียนรู้โอ้ยแต่ตอนนี้เอาจริงๆมันก็เพิ่ง wave 23เองนะจริงๆเราจะเริ่มวางตัวกันจริงๆประมาณ wave เท่าไหร่30-40หรอตอนนี้ก็เหมือนเป็นการฟาร์มเงินไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราตัดมาให้ดูอีกทีสัก wave 30แล้วกันอาจจะเริ่มวางตัวได้แล้วตอนนั้นเริ่มวางพี่มาดาระได้แล้วเพราะว่าเราก็ต้องฟาร์มเงินอัพตัวละครอีกอะใช่ปะจะไอ้นี่ไงเรียบร้อยขั้นสุดท้ายมาบเข้าให้แล้วก็อัพลุงต่อเลยจริงๆมันควร
ฟาร์ม อัพลงให้ตันแล้วก็วางให้ครบ8 ตัวเลยพี่
อ้าวตันแล้วลุงตันแล้วอะอ๋อก็อัพลุงไปเรื่อยๆลุงมาแอบตรงนี้โอเคทีนี้ผมก็จะวางลุงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับฟาร์มตังก่อนฟาร์มตังก่อนช่วงนี้เฮ้ยมีซาสึเกะด้วยเหรอ
มีพี่
เฮ้ยโคตรเท่เลยมาอยู่กับมาดาระซะสิก็จะวางตรงไหนซาสึเกะวางแถวๆนี้แหละนะกับโกโจเอาละผมอัพตัวเงินเต็มหมดแล้วตอนนี้พี่สามารถซื้อมาดาระได้แล้วใช่ไหมมาอยู่ตรงนี้เลยคู่กับซาสึเกะ <laughs> ยืนคู่กันเลยโคตรเท่เลยกันโอ้โห เท่จริงเท่จริงซูซาโนะมาอยู่ด้วยกันมีแล้วอาจารย์คาชิไม่มีซูซาโนะวะกัน
เดี๋ยว มีพี่มีเราต้องบังคับเองนะพี่
เอ้ยแล้วกัดไม่อัพซาสึเกะเหรอ
อาตาติเกียเดี๋ยวผมอัพให้ขั้นไม่ตี
เฮ้ยมันกี่ขั้นอุ้ยได้
เยอะเยอะพอสมควร
พอมีตัวเงินแล้วดีจริงว่ะโอเคพี่อัพอุ้ยขั้นอู้มาแล้วโอ้ยโคตรเท่เลยว่ะหูกัดโคตรเท่อัพกี่ขั้นเนี่ยเอ้ยของพี่ก็มาเอ้ยไม่ใช่นี่มันของกัดดีกว่าเฮ้ยไปของพี่มันยังไม่มาวะอ๋อขั้นต่อไปขั้นต่อไป100,000
ยังไม่ตัน
100,000ซูซาโนะถึงจะมา <laughs> อุ้ยมันโจมตีไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวกัดอะ
ใช่พี่เพราะฉะนั้นผมต้องขายทิ้งก่อนให้พี่โจมตีก่อน
โอ้โจมตีโคตรไกลแล้วผมกว่าจะถึงผมยืนเฝ้ารออยู่ตรงนี้ <laughs> พี่ต้องอีก100,000เลยว่ะรอบนี้ใช้100,000เลยในการอัพน่าจะเขาเรียกว่าผลิตซูซาโนะออกมาแล้วเว้ยวางไว้อย่างนี้เลยเหรอพี่เลี้ยงไปก่อนแล้วกันตรงนี้ กองกำลังมาดาระเฮ้ยดูดิเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วางงี้ไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็อัพให้เต็มก่อนแล้วกันแต่ละตัวเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็ฟาร์มเงินไปก่อนตอนนี้ผมมีตังค์อยู่300,000เองกันมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
3 ล้านนี่
โอ้ยทำไมตังค์ขึ้นเร็วจังอ่ะ
เป็นละ300,000
ก็อย่างว่าตัวกัดมันไอเนี่ยนะโอเควางเหมือนกัดเลยครับผมจะลอกเลียนแบบกัดแล้วเจนอตอนนี้ damage ของผมมันเท่าไหร่อ่ะ71เองอัพเต็มแล้วแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไปมีกัดช่วยอยู่ครับมีเจ้าตัวนี้อยู่ damage เต็มอยู่ที่ 50,000 นะครับโจมตีกลางอากาศ
ก็จริงพี่ควรหาออฟไฟด้วยแต่ผมฟาร์มเวลไม่ทัน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราไม่ต้องรีบ
แต่เป็นชั้นนาย
領域展開。
ไม่มีเสียงภาคด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยพื้นสีขาวหมดเลย อีกแล้วเหรอใช้ท่าไม้ตายอีกแล้ว มาดาระมีท่าไม้ตายป่ะกัน
ไม่มีพี่มีแต่ตีธรรมดา
เอ้ยเดี๋ยวพี่จะกลายเป็นซูซาโนะบ้างแล้วเป็นเลยดีกว่า แต่มันยังโจมตีไม่ถึง <laughs> ยังโจมตีไม่ถึงโอ้แต่โจมตีไกลมากเลยเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงนู้นเลยครับโจมตีตรงนี้เลยมาดาระนี่ไงใช่ปะเนี่ยไม่ใช่อันนั้นของอิจิโกะเดี๋ยวมันก็คงเดินมาเรื่อยๆครับตอนนี้มันใกล้แล้วล่ะ37แล้วเดี๋ยวน่าจะเริ่มยากตั้งแต่40-50ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มยากแล้วเอาล่ะตอนนี้กองกำลังของผมนะครับมีโคนันมาดาระนะครับแล้วก็ซาสึเกะของกัตนะครับแล้วก็เจ้าตัวธนูนี้8ตัวเดี๋ยวพี่วางเจนอสทั้ง8ด้วยดีกว่า ไหนๆก็มีแล้ว วางคู่กันเลย วางคู่กันแบบเทพๆแล้วก็อัพให้เต็มให้หมดเลยครับ พวกนี้มัน damage ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ต้องฟาร์มกันไปอะนะ
ก็จริงมาดาระมันหาไม่ได้แล้วพี่ที่เขาขอพี่กันนะ
หาไม่ได้แล้วเหรอ
มันเป็นของอีเวนต์คริสต์มาสอันก่อน
โอ้แล้วกัดมีอยู่ไหมในตัว
ยังเหลืออีก3ตัว
โอ้โหยังเหลืออีกสักเอ้ย มาขอกัดได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> กัดใจดีอยู่แล้ว กัดใจดีอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้เราก็มีกองกำลัง โอ้ยกี่กลุ่มแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 5 กลุ่มแล้วนะครับโคตรเทพ ถ้าไม่รวมตรงนี้นะ ตรงนี้เราอัพเต็มกันหมดแล้วนะครับ พวกกองเงินเนี่ยโอ้ยแต่ว่ากัดวางอิจิโกะแยกไว้อย่างนี้เหรอ
ส่วนจริง
เอาไว้ละลาย
ใช่พี่
damage
มันเป็น slow ตามมันจะเป็นเนี่ยนะพี่เวลาพี่ตีพี่จะเห็นจุดจุดหรือเป็นเกาะเอเป็นเนี่ยนะเป็นกลวยอะพี่นั่นคือตีเอ
ไอ้ลุงหัวส้มนี่แรงอยู่ใช่ไหมเนี่ยกัด
นะพี่ลองอัพดูสองขั้น
โอ้ยแสนเลยเหรอ800,000เหรอนะ อุ้ย
120,000
โอ้120,000นะเป็น120,000อีกขั้นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ790,000เหรอ ใช้ได้ใช้ได้การ์ดมัน700,000อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีคนมาบอกพี่ว่าตกใจทำไมอีกอ่ะ <laughs> เขาบอกว่ามันธรรมดามากเลยนะ700,000เนี่ยมันต้องล้านถึง10 ล้านขึ้นถึงจะโหดใช่ไหมใช่ไหม
ไม่อะไรพี่ยังเป็นคนต้นเกมอยู่
<laughs> เพิ่งเล่นได้3วันถึงเล่นได้3วันจะเอาอะไรนักหนาวะ <laughs> ได้เท่านี้แหละนี่กัดช่วยฟาร์มแล้วด้วยเลยครับ
อย่างมาดาระก็น่าจะ damage ล้าน
โอเคตอนนี้ wave ที่43แล้วนะครับตอนนี้ก็เก็บตังค์กันไปเรื่อยๆแล้วเราค่อย ทยอยอัพกันไปนะฮะกัดแล้วอย่างนี้ถ้ามันบุกมาถึงตรงนี้เราต้องโอ้ยไม่ต้องหรอเนาะเพราะว่ามุมมันถึงปะวะ
เดี๋ยวพี่ ถ้าเลยมาถึงตรงนี้พวกพี่กดอัพเลย
เฮ้ยแล้วพี่อัพนำโดดอย่างนี้ก่อนได้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่ผมอัพนำโดดอย่างนี้เพราะว่าผมอยากเห็นนะครับว่าถ้าโจมตีของมาดาระมันเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
<laughs> มันไม่ถึงสักทีอ่ะก็เลยอัพเต็มไปก่อนเลยแล้วกันมันก็น่าจะมีท่าอะไรออกมา
อัพ ก็จริงเขาจะ อัพตัวหนึ่งให้ตันปุ๊บแล้วค่อยไปอัพตัวต่อไปเลยพี่เนี่ยพี่ทำถูกแล้ว
โอเคพี่ทำถูกแล้วนะการพูดเองนะการพู
ใช่
<laughs> ดเองนะว่าพี่ไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมมาว่าผมไม่ได้แล้วนะการพูดเองว่า
ปกติผมก็ทำกันอย่างนี้นะ
ถ้างั้นก็ถูกต้องแล้วถ้ากัดว่าอย่างนั้นโอ้ยโคนันพี่มันเริ่มโจมตี2ตัวขึ้นแล้วว่ะโอ้กัดเริ่มโจมตีไม่เข้าแล้วว่ะโอเคตอนนี้ wave ที่50แล้วนะครับศัตรูเลือดอยู่ที่เท่าไหร่ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย อยู่ที่400,000แล้ว เริ่มไม่เข้าแล้วเริ่มไม่เข้าแล้วแต่มาดาระผมต้องได้ทำงานนี่ยังไม่ได้ทำงานเลยนะเนี่ย
หยุดเวลา
อุ้ย โคตรเท่เลยเอาอยู่เวลามันก่อนนะอยู่เวลาฟาร์มตังก่อนโอเคอัพมาดาระขั้นสุดท้ายตัวแรกมาดาระจัดการมันนี่ไงซูซาโนโอ โอ้ยมาเป็นครึ่งตัวเหรอกัสไม่ได้มาเต็มตัวเหรอ
ผมว่าในอนาคตน่า
โอ้โหโจมตีโคตรไกลเลยว่ะ
ผมว่าในอนาคตน่าจะมีออฟของมันนะเพราะว่า
มาดาระไม่มีเต็มตัวใช่ปะกัสมีแค่นี้ใช่ไหมเป็นตัวเท่านี้ดูดิของกัสโคตรเท่เลยอ่ะ
แต่ damage พี่แรงกว่านะ 1,200,000
กัส จัดการมัน 1,200,000เหรอสรุป damage ไหนขอดูมาดาระหน่อยมาดาระ
ใช่
damage เอา1,200,000โอเค แล้วของกัสอ่ะ
คาบุโตะก็990,000เอง
ถ้าเต็มอะนะ 590,000
ใช่พี่
โอเคตอนนี้ผมเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า มันเพิ่งจะ wave 50แล้วก็เก็บตังค์ไปก่อนเผื่อเราได้อัพตัวนะครับเอ้ยเดี๋ยววางแอบวางลุงไว้เลยดีกว่าวะลุงวางตรงไหนดีวะวางแบบ
ไม่เอาพี่ผมวางตรงนี้ใส่ damage ที่สุดตรงนี้เลย
ฮะตรงไหน ลุงมันโจมตีระยะไกลอยู่เหรอ
พี่ลองไปอัพตัวนี้ดูแล้วกันพี่จะได้รู้ว่าไกลไหม
อัพก่อนอัพก่อนดิไกลโอเคอัพเต็มเลยแล้วกันลุงอุ้ย800,000เลยเหรอ ไม่ไหวอะอัพไม่ได้
พี่เคยเห็นซาสึเกะใช้คาถาแยกเงามาก่อน
กันว่ารอบนี้จะเลย80ไหมสัก 81
ก็ผมต่ำกว่า80พี่เพราะผมลืมเอาตัว buff มา
ต่ำกว่าด้วยเหรอ
เพราะผมลืมเอาตัว buff มาพี่
อ๋อไม่ได้เอาตัว buff damage มาใช่ไหมโอเคเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะปิด ไอ้นี่นะครับกราฟิกให้มันดู soft ลงมันจะได้ไม่กระตุกแต่ตอนนี้มันยังไม่กระตุกไงมันยังดูได้อยู่นะครับเผื่อท่านผู้ชมคนไหนอยากดูเอฟเฟกต์แต่หลังๆมันปวดตาแน่นอนแหละ
เดี๋ยวพี่โยพี่เห็นซาสึเกะตีใช่ไหมพี่พี่มาดูมุมนี้
โหกระถาแยกเงา ซูซานโอปุ้ม
มันคือเอฟเฟกต์
โอ้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าใช้สิ้นเปลืองมากเลยอะ
มันระยะความจริงระยะโจมตีถึงตรงนี้พี่ระยะมันแต่เอฟเฟกต์มันเลย
ใช้โคตรบ่อยเลยเอาละตอนนี้จะรอบที่60แล้วนะครับ wave 60แล้วก็เริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้กระตุกแล้วเอฟเฟกต์เริ่มเยอะแล้วผมก็อัพมาละไปคนละครึ่งแล้วนะครับแต่ละตัวเนี่ยแต่ว่าของกันเนี่ยอัพเต็มหมดยังอะ
เต็มหมดแล้วพี่ผมเลย3 ล้านไม่รู้จะอัพอะไรแล้ว
แบ่งไว้แบ่งไว้โอเคผมอัพตัวละครึ่งไปนะครับอัพเต็มแค่ตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บตังค์ก่อนตังค์หายไปเยอะเลยครับ wave ที่60แล้ว
พี่โยเริ่มแหลกยังพี่เริ่มแหลกยัง
โอ้ เริ่มแล้วไม่เริ่มอ่ะมาสักพักแล้ว frame rate น่าจะตกเหลือประมาณ 30ได้แล้วเปิดต่ำก่อนแล้วกันแล้วก็เอาเป็นกลางก่อนแล้วกันได้อยู่
เอาเลย ลาซาสึเกะเยอะไปรับไม่ได้
ซาสึเกะล่างมันเยอะเกินไปอ่ะอุ้ยพอปิดปุ๊บซาสึเกะหายไปเลยครับ
มันจะนั่นพี่มันจะสุ่มเพราะว่าไอโลก็คือมันจะปล่อย
อ๋อเออว่ะเปิดระดับกลางมันจะสุ่มมาใช่ป่ะ
ใช่พี่มันจะปล่อย
มันจะไม่ได้ปล่อยทุกตัว <laughs> ดีละดีละอย่าปล่อยทุกตัวแล้วซาสึเกะก็รู้สึกว่า บินไม่ออกไปข้างนอกไกลครับบินออกแค่นี้โอเคเปิดแค่นี้ก็ได้ยังได้อยู่ครับเปิดระดับกลางเนี่ยถือว่าไม่แย่ไม่ต้องไปเปิดต่ำสุดเลยจัดการมันลูกๆยิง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 มันเริ่มโอ้โหมันดาวโอ้โห
กลางอาณาเขต
เลือดเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ยหยุดเวลามันกลางอาณาเขตใส่มันนี่เจอมาดาระเจอมาดาระเดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้ใกล้อัพโอ้โหอีกกี่ขั้นวะเนี่ยอีก3เลยถึงจะเต็ม
ไม่นะพี่โยนาโตะจะวิ่งไปเป็นโคคังเงะ
ฮะ ไหนวะนารูโตะ หยุดก่อนนารูโตะตาแดงมาเลยเฮ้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 ยกัดทำไมไอหมอนี่ไอหมอนักวิ่งนี่มันไม่โดนอะไรเลยวะ
นี่มันไททันวิปริต
ทำไมมันไม่เป็นไรเลยอ่ะอิจิโกะจัดการมันอิจิโกะยืนนิ่งอ่ะหายไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยหายไปได้ยังไงวะ
พี่โอพี่มีอยู่500 ล้าน damage ก็เกือบบีอะพี่อย่าลืมไปโหลดต้องคลิกมากดรับเพชรด้วยพี่
500 ล้าน damage อะนะ
แค่นั้นมันก็เหลือเฟือสำหรับพี่นะ
เฮ้ยไปสุ่มดีกว่าเยอะจนแบบเก็บตังค์ไม่ทันเลยว่ะกัสเราเริ่มเลยใช่ไหมเราใกล้ถึงความจริงเลยใช่ไหมเนี่ยเราใกล้แล้วไอ้พวกนี้มันเริ่มฆ่าไม่ตายแล้ววางตัวแบบธรรมดาดักไว้ก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันลุงวางตัว 555
โอ้โกโจ6ดาวอยู่เวลาเร็วขนาดนี้เลยนะ
วางตัว55ไปก่อนแล้วกัน
กลางกันนะ
หยุดเวลามันก่อนกัสอย่าให้มันมา
มันมี cooldown อยู่เวลาอยู่พี่ผมจะหยุดแบบรัวๆไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่มันขยับได้
โอ้ยพวกนี้โจมตีมันลูก
เนี่ยพี่โย1,000 ล้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยในที่สุดผมก็แตะ1,000 ล้านแล้ว เย้จัดการวัดมาละอัพไม่ได้เลยว่ะอัพอะไรไม่ได้เลยเริ่มยากเลยครับตอนนี้74การหยุดเวลามันบ่อยหยุดเวลามันบ่อยๆหยุดเวลามันบ่อยๆหยุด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 นิ่งเจ้าจงหยุดนิ่งมาดาระเมื่อไหร่วะมาดาระไม่ได้เลยว่ะไปผมยังเหลือลุงเอาลุงมาวางตรงนี้เพิ่มดีกว่าวางกับอาจารย์โกโจ ลุงหนวดหัวส้ม วางเรียงอย่างนี้เลยแล้วกันเฮ้ย75 wave แล้ว75 wave แล้ว กัดมันต้องเลย กัดมันต้องเลยกัดแค่กดหยุดเวลาไปเรื่อยๆกัดแค่กดหยุดเวลาไปเรื่อยๆพี่มี damage จากลุงหนวดคอยเสริมให้อยู่แป๊บนึงอัพไปครึ่งอัพเกือบเต็มหมดทุกตัวโอ้ยไกลแล้วมันเดินไปแล้วว่ะลุงเอ้ยหยุดเวลาหยุดเวลาสว่าลูดู
ลูฟี่วิ่งเร็วจัง
ลูฟี่ ลูฟี่มันฟิตจังวะ ลูฟี่หยุดเดี๋ยวนี้กัดหยุดมัน ลูฟี่โอ้ยนิดเดียวลูฟี่นิดเดียวลูฟี่ โอ้ยเกือบเหมือนกัน
พี่ใช้เกียร์สองเหรอวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลย
เกือบแล้ว เกือบแล้วลูฟี่แม่งโคตรฟิตผมต้องอัพลุงแล้วมั้งเนี่ยมาดาระสงสัยจะไม่ได้อัพแล้วว่ะ รอบที่77โอ้ยกัดอาจจะจบที่80ก็ได้กัดสวาลูโดสวาลูโด <laughs> หยุดเวลาไว้อุ้ย77 77ถ้ามีตัว buff damage มันจะดีกว่านี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยไอพวกไททันเอ้ยเดียวไม่เป็นไรไททันมันเลือดเริ่มมันจะหมดอยู่แล้วสวยสวยสวยโอ้โหโจมตีเริ่มไม่เข้าว่ะโจมตีเริ่มไม่เข้าว่ะลุงอัพ damage เพิ่มเอ้ย77เมื่อไหร่มันจะ78วะกัดมัน78นานจังเลยอะ78แล้ว78แล้ว
อัตลักษณ์กล้ามเนื้อ
เฮ้ยกัดหยุดเวลา กัดหยุดเวลาใช้เวลากล้ามเนื้อใส่มันไอตัวกล้ามเนื้อ
กูดาว กูดาวหมดเลยพี่
ไอตัวกล้ามเนื้อมันเอ้ยมันจะล่วงแล้วอีกนิดเดียวสวยตัวกล้ามเนื้อตายหยุดเวลาโอ้โห เห็นเลือดพวกมันแล้วเห็นเลือดพวกมันแล้วท้อใจเลยว่ะ โจมตีไม่เหมือนไม่ค่อยเข้าเลยนะ
เข้าอยู่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หยุดเวลา โคตรยื้อโคตรยื้อเลยอะ
เนี่ยได้79เวฟ
โคตรยื้อเลยอะได้79ว่ะเรียบร้อยแตก ปัง เรียบร้อยโอ้โห ลบ damage ที่ลบนี่มันน่ากลัวจังวะกันลบ damage โคตรน่ากลัวเลย
โอเค
โอเคจบไปที่79 wave ครับก็เขาเรียกว่าก็ไม่ได้แย่กว่า wave ที่แล้วสักเท่าไหร่อะนะรอบที่แล้ว80เองรอบนี้ก็ลดมา1 wave
2.9 บี
3 ล้านครับ damage พี่อะ
3,000 ล้านแล้ว
ไอ้ 3,000 ล้านโอเคครับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับโอ้แต่ผมได้เพชรมาเยอะเลยกัดบอกว่าต้องใช้ auto click เดี๋ยวผมให้กัดจัดการให้แล้วกันเดี๋ยวผม up พอมาสุ่มหน่อยแล้วกันขอพี่ขอสุ่มบ้างอยากสุ่มบ้างอะ
ตัววายพี่ตัวดีเอ้ย
ผมเอ้ยแต่พี่มีเกียร์4ด้วยนะกัดตอนเนี้ยไอ้ตู้ X อะอยากได้เกียร์4จังเลยอะอุ้ยแต่นี่ก็มีนี่ว่ะตู้ YB เลงโกคุว่ะเฮ้ยต้องสุ่มแล้วว่ะกัด
ทั้งสองตัวนี้สามารถทำเป็น6ดาวได้
ทำเป็น6ดาวได้ด้วยเหรอ อัพ
ใช่พี่
รับดาวรับดาวรับดาวเอา
แล้วก็ เรนโกคุมันสำคัญมากเลยพี่ในการเอาไปลงเนี่ยน่ะไอ้ที่ผมบอกว่าเป็นออฟไฟอ่ะ
โอ้ยรับเลโกคุดีกว่ามาเลโกคุเลยตาแรกขอทีเดียวได้เลยได้ไหมได้คาคาชิมาว่ะกัดซาซาชิ
เอเลน
เฮ้ยทำไมมีโอ้โหตกใจนึกว่าเอเลนอะไร แม่งเอเลนตัวปลอมนี่หว่าเอเลนหน้า friendly จังวะปกติเอเลนหน้าไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
ก็จะมีตัว6
กัด กดให้มันทีเดียวทำยังไงอะโดยที่เราไม่ต้องมาลุ้นอะ
ไม่เอาพี่กดพี่ต้องกดรัวๆอะตอรี่โลกสองมันยากมากพี่
ไม่ได้อะ เยอะๆแล้วไอ้นี่วะ เฮ้ยเฮ้ยการพี่ได้เลโกคุแล้ว
ได้มากี่ตัวพี่
ได้มาตัวเดียวดูก่อน
พี่ต้องลองพี่ต้องลองกดอีโวดูว่ามันจะได้
เฮ้ย 2ตัวพี่ได้2ตัว
พี่ต้องลองกดอีโว
เย้ อะ
กด
ทำไมพลังโจมตีน้อยจัง
ไปที่ กดเนี่ยหน่อยพี่กดที่เลงโกคุแล้วไปดูคำว่าวิวัฒนาการหน่อย
วิวัฒนาการ
ใช่
เลโกคุครบแล้ว2ตัวที่เหลือมันต้องการไอ้พวกผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ต้องการอาสูตอรี่ไหน
คอยให้กัดไปฟาร์มแล้วกันเอาละครับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับผมกับกัดก็ทำได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ขอบคุณกัดนะครับที่ไปฟาร์มเวลมาให้นะครับผมและอีกภายภาคหน้าถ้าอยากให้เล่นอีกก็คงต้องฟาร์มกันต่อไปเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มในเกมนี้เท่าไหร่แต่กัดเดี๋ยวเวลาเยอะจริงๆ กัดฟาร์มของตัวเองด้วยฟาร์มของผมไปด้วยพร้อมกันเนี่ยแล้วสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ